คุณครูชินจังพูดถึงน้องคอปเตอร์แบบนี้ครับ เกิดอีหยังขึ้นพี่น้องครับอ่ะ
ค่ะ
ล่าสุดเนาะเราได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับเนาะได้
พูดถึงน้อง
เป็นคลิปของทางคุณครูชินจังได้ไลฟ์สดใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ได้พูดถึงน้องคอปเตอร์แบบนี้
ค่ะ
อืม
ทำเอาแฟนคลับ FC แห่คอมเมนต์รัวๆค่ะเมื่อได้ยินสิ่งที่คุณครูชินจังนะคะ
อืม อืม
ได้พูดถึงน้องคอปเตอร์และโตเกียวมิวสิกค่ะ
ครับผมอ่ะไปฟังคลิปกันเลยใช่ไหม
ไปฟังกันเลยค่ะ
โอเคอ่ะอ่านโพสต์ก่อนไหมล่ะ
อ่ะ
อ่านโพสต์ก่อนไหม
โพสต์ของคุณครูชินจังนะคะ
อืม
สักครู่ค่ะ อันนี้เป็นเพจโรงเรียนครูชินจังก็มีโพสต์นะคะ
ครับ
เมื่อวานที่ผ่านมาก็บอกว่า
อืมฮึ
ลดการวิ่งเล่นเพิ่มสมาธิฝึกวันแรกสำหรับเด็กชายคอปเตอร์
ครับ
เข้าคอร์สวันแรก
อืม
โอ้โห น้องคอปเตอร์เข้าคอร์ส
อืม
ค่ะ แล้วก็เป็นคลิปที่ทางด้านเพจของคุณครูชินจังนะคะ ได้ลงไว้
ครับ
สามารถเข้าดูได้ที่โรงเรียนครูชินจังค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แค่นี้ใช่ไหม
แล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งก่อนหน้านี้บอกว่า
อืม
สิเอาหยังหลับไปสู่เขาหน้าตาก็พ่อสำนี
อืม
คืนนี้ตลาดสมาพรบางพลีจังหวัดสมุทรปราการมารับชมโตเกียวมิวสิกเต็มวงครับ ค่ะ
ครับผมอ่ะแล้วล่าสุดเราก็ไปเห็นคลิปเนาะ
ค่ะ
ที่คุณครูชินจังได้พูดนะครับผมขออนุญาตเปิดคลิปนะ
เปิดคลิปกันเลยค่ะ
เห็นไหมล่ะลองเข้าไปใกล้
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้เลยนะครับสำหรับผู้ใดต้องการให้มาไล่เด้อ ขออนุญาตเพราะท่านได้สู้แม่หาพยาบาลเด้อพี่น้องอย่าฝ่าเบื่อคู่อย่าฝ่าเบื่อขี้หนาผม <laughs> พอดีบอลกำลังสอบอยู่พอดีบอลกำลังสอบอยู่นะครับอย่า
ค่ะ
มันเป็นความลับมันใหญ่หลวงเลยเราอยากให้ FC เซอร์ไพรส์ อยาก FC เซอร์ไพรส์ฝากดูแลคอปเตอร์ด้วยนะคะได้ครับยินดียินดีครับยินดีพี่น้องเบิ้งเบิ้งสุคนนะครับเบิ้งสุคนแนะนำสุคน
เปลี่ยนสคริปต์ตลอดเลยเนาะโตเกียวมิวสิก
ครับ
แต่ว่าตอนนี้คอปเตอร์ก็จะ ไปกับตีคู่แน่จะน้อยเพราะว่าคู่ต้องการเอามาเจรไน
ค่ะ
ตอนนี้ครูก็จะเจรไนคอปเตอร์นะครับ
อืม
แต่ยินว่าคอปเตอร์ครูบอกนะ
น้องก็อยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็จะเจรไนคอปเตอร์นะครับต้องฝึกน้องอีกหลายอย่าง นะครับแม่นว่าพี่นัตตี้ ครับ ไม่ว่าหันก็ไปทางนู้น บอหันบ่ได้บอคำสั่งเด็ดขาดว่าห้ามหันกล่องมาหนี ใช่ เอาคอปเตอร์มาทักทาย FC ก่อนลงมา มาฟังนี่ อันนี้ เมื่อคืนนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์ใจ เรื่องอัศจรรย์ใจก็คือ ลองเพลงคู่กันซัมมอน้ำไส้สุดกับไส้คือกันแบบว่าได้นัดหมาย ท่านเจ้าก็เลยว่าคือพอรู้กันแถวสภา น้ำตาลครูชินจังน่ารักขอบคุณมากครับ บ่เบื่อครับครูอยากเห็นตาหน้าครูนี่แหละโอ้ยเซเมนปากหวานเนาะ บ้านเพื่อนกินของกระน้ำตาลบ่เนาะมาปากหวานแท้ ต้องมีมาเลยคู่แล้วค่ะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆไม่เบื่อครู สำหรับ FC นะครับกต้องการ ตอนนี้ก็ดี คอยฝึกข้างนอก ฝึกเจรไนคอปเตอร์ก็จะเอาน้องมาดูแลแบบ เพิ่มความอบอุ่นในน้องนั่นจะน้อย
อ่ะนี่เนาะประมาณนี้เนาะ มีอีกไหม
น้ำรอค่ะเดี๋ยวผมกินทำได้ครับ ตอนนี้เขาเวลาอะไร เรียกอะ คือ เข้ากับค่อยๆค่อยๆบอกค่อยๆสอนน้องเอานะครับก็ฝาก เบิ่งเวลาอะไร ขอเวลาในการปรับปรุงตัวน้องด้วยนะขอเวลาในการปรับปรุงตัวน้อง ตอนนี้ผมเชื่อว่าถ้าผมได้บอกน้องหรือว่าได้อบรมน้องอย่างใกล้ชิดคิดว่ายังไงน้องก็ต้องดีขึ้นแน่นอน ต้องใช้เวลาต้องใช้เวลานะต้องใช้เวลา ครับ อะไรนะนาแลครับ ใช่ครับทุกอย่างต้องใช้เวลาทุกอย่างต้องใช้เวลานะครับแต่ว่าเชื่อว่าถ้าได้ อบรมน้องแบบใกล้ชิดนะครับได้ใส่ใจน้องแบบดีๆน้องก็คงจะดีขึ้น น้องก็ดีขึ้น
อ่ะนี่แหละครับอ่ะประมาณนี้เนาะ
อ่ะ ค่ะก็
ก็คือว่าคุณครูชินจังก็เหมือนได้พูดแหละว่า ช่วงนี้ก็น้องคอปเตอร์ก็จะใกล้ชิดครูหน่อยก็จะติดครูหน่อยแล้วครูก็จะเป็นคน
ค่ะ
เขาเรียกว่า
เข้ากับเด็กง่ายเพราะคุณครูเองก็
อืม สัญชาตญาณของความเป็นครูไงอืม
วิชาชีพครู
อืม
ทักษะ
อือฮึ
ค่ะแล้วก็ทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะยังคอมเมนต์
ครับ
ใต้โพสต์นะคะของครูชินจังบอกว่าในยามจำเป็นสุดๆครูชินจังเสนอตัวทำหน้าที่ตรงนี้ไปก่อนขอชื่นชม
ครับ อืม
คือครูชินจังนะคะทำหลากหลายหน้าที่มาก
ครับ
ด้วยหนึ่งแหละใจรักในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
อืม
ก็คือแบบรักและศรัทธาแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือในทุกหน้าที่เพราะเริ่มต้นก้าวเดินไปด้วยกันกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ครับ
ซึ่งนั่นทำให้คุณครูชินจังได้มีพื้นที่นะคะในวงการหมอลำและคุณครูชินจังเองก็ได้มีโอกาสเข้ามาตรงนี้พร้อมน้องซีแกรมและครูเองก็มีพื้นฐานในการทักษะการพูดคุยกับเด็กการสอนเด็กก็เลยนำมาปรับใช้รวมไปถึงน้องยูริด้วยนะคะสังเกตว่าน้องยูริจะเป็นคนขี้อายเป็นคนขี้อายแต่พอมาถึงก็คุณครูชินจังก็มีการพูดคุยกับน้องแต่ถึงจะไม่ได้พูดคุยเยอะแต่ในพูดถึงในระดับหนึ่งในการทักทายแฟนคลับ
อือฮึ อืม ครับ อืม
FC เนาะเหมือนกันบอกสอนพี่สอนน้องเนี้ยค่ะก็ทำให้น้องยูรินะคะได้มีการไลฟ์สดทักทายแฟนคลับ FC
อืม
และแฟนคลับเองเข้าไปชมไลฟ์สดน้องยูริกันเยอะมากๆก็ตอนนี้
ครับ
ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็มีเด็กๆในโตเกียวมิวสิกก็คือหลายคนและคุณครูเองก็เป็น
อืม
เรียกได้ว่าเป็นมือขวาได้ไหมมือขวาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะที่ช่วยดูแลในทุกเรื่องราวต่างๆที่บอสต้องการความช่วยเหลือค่ะ
อืม ครับผมก็ขอชื่นชมคุณครูชินจังนะครับที่เขาเรียกว่าโอ้ทำได้หลากหลายหน้าที่เลยไม่ว่าจะเป็นการ
ค่ะ
อ่ะช่วยคิดช่วยทำช่วยหลายๆอย่างเนาะพอมาเจอตรงนี้แล้วก็คือเห็นน้องคอปเตอร์อย่างเงี้ยเนาะดูจากน้องก็คือน้องอาจจะเป็นเขาเรียกว่าต้องปรับปรุงตรงนี้อ่ะคุณครูเห็นแล้วคุณครูก็ยื่นมือเข้าเลยอาสาเลยที่จะเป็นคน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าดูแลตรงนี้
ค่ะ
พร้อมเจียระไนน้องคอปเตอร์ให้ดีที่สุดแล้วก็เชื่อว่าเราเชื่อมั่นเพราะว่าน้องคอปเตอร์เป็นเด็กที่เก่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
อาจจะติดนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเราเชื่อว่าพอคุณครูได้เข้ามาดูแลแบบอย่างนี้นะใกล้ชิดนะตัวต่อตัวนะเราเชื่อว่ารับรองว่าวันหนึ่งน้องจะต้องเก่งขึ้นมากๆแน่นอนครับผมให้กำลังใจเนาะเป็นกำลังใจให้ทั้งน้องคอปเตอร์แล้วก็คุณครูชินจังนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้
อ่ะค่ะ ค่ะ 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 ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ
โตเกียวมิวสิกทั้งหมดเลยนะครับน้องๆโตเกียวมิวสิกทั้งหมดเลยทุกคนเก่งมากๆคิวงานเยอะมาก
คิวงานแน่นเอียด ค่ะ แล้ว
แล้วเห็นเมื่อกี้ว่าซ้อมไม่รู้ซ้อมอะไรนะพี่น้องครับ
ก็ซ้อมก่อนงานแสดงเปลี่ยนสคริปต์บ่อยมากสำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเรียกได้ว่า
อืม
ตามกระแสแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่เสมอนะคะเพื่อให้แฟนคลับ FC ได้ชมอะไรแปลกใหม่ค่ะ
ครับ อืม
แล้วส่วนสำหรับ เมื่อคืนนี้นะคะครูชินจังก็ได้มีการเข้าคอร์สเลยสำหรับน้องคอปเตอร์ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวแต่คุณครูนะคะลงมือทำเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ค่อยเป็นค่อยไปฝากติดตามนะคะค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ทีมงานศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกด้วยค่ะ
ครับผมเป็นกำลังใจให้เนาะก็ขอให้มีแฟนคลับรักเยอะๆนะครับขอให้ทุกไลฟ์สดกลุ่มปิดทุก
ค่ะ
EP ของทางโตเกียวมิวสิกนะครับมีแฟนคลับเข้ามารับชมกันเยอะๆนะครับเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนขอให้แฟนคลับเต็มที่นั่นขอให้มีงานเยอะๆตลอดทั้งปีนี้และปีต่อๆไปนะครับแล้วก็ขอให้โตเกียวมิวสิกรวยๆกันทุกคนครับดังๆปังๆมาลัยล้นคอกันทุกวันนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็มาแจ้งข่าวสารนี้ให้กับ FC แฟนคลับได้รับฟังกันนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวสีเมืองเลยบ่าวโจ้ดีไซน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ